สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมอาสครับปัสนา และนี่คือช่อง Akkarapan channel และวันนี้ขอ Happy Birthday แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่วันเกิดผมนะ <laughs> วันนี้ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่คือวันเกิดของ member คนหนึ่งครับ เขามีความฝันที่อยากจะแบ่งเบาภาระให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเขา จนเขาได้ติดเซมใน ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด และเขาได้ก้าวไปอีกขั้นกับการเป็น center เพลง Melon Juice ใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึงน้องคณิงวิทิตาสละศรีสม หรือน้องคณิง ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด นั่นเองจ้า วันนี้ เฮฮาภาษาโอตาเลยตั้งชื่อรายการนี้ว่าเฮฮาภาษาโอตา Happy Birthday คณิงนั่นเองครับผม คลิปนี้นะครับผมจะแชร์นะครับทาง YouTube ไม่พอ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปแชร์ใน Twitter ด้วยใน Twitter ของผม bus to go นะครับใครที่เล่น Twitter อยู่ก็ไปสามารถไปที่แอดของผมได้นะครับ at bus to go one นะครับผมคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป reaction เพื่อไปฉลองวันเกิดของน้องเขาด้วยกันนะครับผมไปกันเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับผม ในเมื่อวันนี้เป็นวันเกิดของน้องคณิงเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจอลงก่อน <laughs> เดี๋ยวโอ้ยตายแล้วไม่ได้เห็นหน้าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราได้เห็นกันแน่นอน ขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะครับผมเนื่องในวันเกิดของน้องคณิงก็เดี๋ยวเราจะได้มาดูคลิป และผมจะได้ react ครั้งแรกนะครับผมผู้ชมไปดูกันเลย ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกอันเนี้ย น้องคนนี้ผมเคยเคย react ไปแล้วนะครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับไปดูกัน ขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะจ๊ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคือไงอะค้างปะเฮ้ นึกว่าเน็ต <laughs> โดนลาใส่ค่ะค่ะนึกว่าค้างเป็นไงล่ะครับ step การค้างของผมใจพี่ก็ค้างอยู่ที่คันนิ้งไงเอ้ยแกล้งแฟนคลับเก่งนะเราอะ คือคือแบบมีคอนเทนต์ที่แบบทำความดีแล้วส่งบุญกุศลมาให้หนูใช่ไหมคะส่งบุญมาแล้วทีนี้หนูก็ใช้บุญสิ้นเปลืองมากเลยอะคือแบบพอรู้ว่าได้เป่ากับพี่สิตาก็แบบลองเป่า
อืม เออ
ใช้บุญสิ้นเปลืองมาก ตอนนี้ต้องเก็บ
สงสาร
ต้องขอแบ่งบุญจากนิชา
โอ
ที่เขาวัด้ไม่ได้เลยเออเลยพอจะเข้าวัดแล้วรู้สึกร้อนเฮ้ย
โห
อ๋อแดดแรงแดดแรงแต่สุเทพแดดแรงฮ่าฮ่าฮ่า
แดดแรงดิ
ฮ่าอย่าง ทันไหมครับไม่ทันแล้วค่ะจะปิดไลฟ์ละบ๊ายบาย
ฮะ
หยอกจะคิดมุกแต่คิดไม่ออกค่ะหนูดักไงล่ะมาไลฟ์ดึกๆจะได้คิดมุกไม่ออก
โถคันนิ้ง
หนาวใจขอบคุณพักในใจคนนิ้งได้ไหมเออทุกคนคือแบบหนูเล่นมุกแบบอะไรว่างๆนะอ๋อที่นั่งที่นั่งไม่พอบอกว่าที่นั่งไม่พอเข้ามานั่งในใจพี่ไหมอย่างเงี้ยเล่นบ่อยมากหน้ามาแปลกๆอย่าอะไรหน้ามันหนูเอ็นดูน้องฮ่าฮ่าน้องคือหน้ามันหนูเหรอ ยำยี่ยำเอ็นดูหน้ามาตายแล้วตายแล้วตายแล้ว คนนี้ลองส่องกระจกหน่อยเห็นที่รักเราไหม ไม่
อืม
ไม่เห็นช่วยผมหน่อยครับฮะ มาสิครับ อันนี้ทำผัดไทยใส่เมลอนให้กินหน่อย สีเขียวนะ อืม ความเข้ากัน วันนี้ขอหนึ่งคำคม หนึ่งคำคม
ได้ไหม
คิดไม่ออก น่างงมาก พี่สิตาเขาสิงองค์ลงอืมสวัสดีค่ะ ไม่ใช่พี่สิตา สวัสดีค่ะทุกคนถ้าเบอร์จังเบอร์ว่ารักแก่แบบว่าเน็ตไม่ค่อยดีใช้สแตนให้ดูเลยครับ อยู่ด้านหลังนี่แล้วเวลาไม่เห็นเองนะแหน่แหน่ไอหยังอันนี้ค่ะระวังเลื่อนนะเพราะคนนี้ทำใจพี่ละลายอยู่ค่ะตายแล้วตายแล้วตายแล้วแล้วเป็นแมลงสาบจังเลย ทำไมน้องคุณทำให้คณิงคิดได้
โอ้โห
พ่อไม่ไม่ค่ะหนูไม่กลัวมันค่ะ
โอ้โห
จิ๊บจิ๊บ
แน่นะ
อันนี้ฟังพี่นะ ทางที่ดีคือทางลาดยาง ใช่เหรอทางที่ดีต้องเป็นทางปูนนี่ใช่ไหมคันนิ้งหยุดน่ารักสักแป๊บได้ปะ
君の虜になって。
โอ้ย อะไรก็เนี่ย เฮ้ยตายแล้วชีวิตฉัน ทำไมต้องมาเจออย่างนี้ด้วยวะเนี่ยถามจริง โอ้ยบ้าบอมาก นี่แหละจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมวันนี้ผมต้องมาถ่ายคลิปตอนตอนวันเกิดน้องคณิ้งวันเนี้ย เฮ้ยชอบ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  ชอบมากเลย เป็นโอตา ซี จี เอ็ม ก็เป็นอย่างนี้แหละคุณผู้ชมโอ้ยมันเป็นอย่างหนึ่งถามว่าไปงานจับมือไหมไม่ได้ไปเลย ไปถามว่ามีกีฬาสีด้วยไปไหมไม่ได้ไปอะ ไปได้ที่ไหนล่ะไอ้บ้า ไม่มีบัตรอีก แต่ถามว่าติดตามผลงานไหมติด ติดตามผลงานนะเมลอนจุยส์เอยอะไรเอยมาหมดเต็มที่เนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวมีรายการใหม่อีก เดี๋ยวบอกรายการใหม่คืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ คันนิ้ง ผมจะเรียกเขาน้องเขาแทนว่าอะไรดีไหนๆวันนี้มันเกิดแล้วผมขออะไรว่าไอ้เต้าก็แล้วกันไอ้เต้า ให้คุณผู้ชมดูช็อตนั้นเมื่อกี้อีกทีหนึ่งให้ดูช็อตนั้นเมื่อกี้อีกทีหนึ่ง
จิ๊บอันนี้ฟังพี่นะทางที่ดีคือทางลาดยางใช่เหรอทางที่ดีต้องเป็นทางปูนนี่ใช่ไหมคันนิ้งหยุดน่ารักสักแป๊บได้ปะ
ให้ดูช็อตนั้นอีกทีหนึ่งนะคุณผู้ชมจะรู้ว่าทำไมผมถึงเขิน
君の虜になって。
หยุดละไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนครับ เราไม่รู้แต่ว่าคณิงมาก่อนเสมอ ง่วงยังหนูยังไม่ง่วงค่ะแค่คันตาเฉยๆความรักเข้าตาก็อย่างเงี้ยแสบตา ทำไมวันนี้ไฟห้องมันดูสว่างแปลกๆเราต้องห่างๆห่างๆก็มองไม่เห็นนะ元気ですかはい元気ですการออกเสียงภาษาญี่ปุ่นนะเออเป็นเป็นเป็นเสียงแบบประมาณว่าไม่กล้าพูดเท่าไหร่กลัวแบบเวลาเวลาหนูจะพูดภาษาญี่ปุ่น เจ้าของภาษาพี่ลีนายืนอยู่ข้างๆไม่กล้าพูด
น่ารักแบบนี้คุณผู้ชมครับนี่แหละจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงบอกอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปถึงช่วงสุดท้ายของรายการเดี๋ยวผมมีอะไรบอกครับคุณผู้ชมเจอกันครับ ครับเจอกันครับ อ่ะ คุณผู้ชม วันนี้ถือว่าสนุกสนานมากๆแล้วก็ วันนี้ถือว่าเป็นวันเกิดของน้องคณิงด้วยเนาะก็ ในฐานะที่เป็นโอตาคนหนึ่งนะก็อยากให้น้องคณิงเขามีความสุข นะสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมหวังนั้นปรารถนา และอย่าลืมนะครับว่าน้องคนนี้เขาเนี่ยตอนนี้เขาอายุสิบหกแล้วนะอายุเดียวกันกับผมเลยนะเท่าผมเลยนะตอนนี้เดี๋ยวผมมีหลักฐานผมมีหลักฐานให้ดูแป๊บนึง เฮ้ยบัตรนักเรียนอยู่ไหนวะ เฮ้ย บัตรนักเรียน อ๋อเดี๋ยวอยู่ดี อยู่ดี บัตรนักเรียนอยู่ดี พ่อเรียกว่าไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้นี่ให้อย่างพอให้ผมผมให้ดูหลักฐานคุณผู้ชมเอาปรับสิจ้าปรับโฟกัสสิจ้า เนี่ยคุณผู้ชม ปรับโฟกัสดิแม่งเลย อ๋อมันปรับโฟกัสไม่ได้ลืมเดี๋ยวผมบอกให้ก็ได้ อันเนี้ยผมเกิดยี่สิบเก้ากันยาปีสองห้าสี่เจ็ด แล้วน้องเขาอะเกิดปีเดียวกันกับผมปีสองห้าสี่เจ็ดเหมือนกันปีวอกเหมือนกันเลยแต่ว่าน้องเกิดวันที่สิบห้าธันวาซึ่งเกิดหลังผมเพียงแค่สองเดือนเองคุณผู้ชม อืมสองเดือนเหรอวะเออใช่ใช่ใช่สองเดือนสองเดือน สองเดือนหรือสามเดือนนี่แหละจำไม่ได้แล้วถ้านับรวมเดือนธันวาด้วย แต่ว่าน้องเขาอายุสิบหกขนาดนี้แล้วน้องมาเป็น ซี จี เอ็ม โฟร์ ที่โอ้โห เฮ้ยดีงามคุณผู้ชมดีงามอ่ะแต่ถึงไงก็ตามแต่คุณผู้ชม ขอให้มีความสุขมากๆกับวันเกิดในวันนี้นะครับแล้วก็เหล่าแฟนคลับของน้องคนนี้เขาก็มีกิจกรรมพิเศษมาให้ด้วยเพราะฉะนั้น ใครที่อยากจะอวยพรวันเกิดให้กับน้องคนนี้ก็ไปได้ที่ Official ได้เลยนะครับวันที่สิบห้าตอนนี้เขาน่าจะโพสต์ออกมาแล้วแหละแต่ว่า สำหรับวันนี้ผมก็คงจะอะไรไม่ได้นอกจากคำว่า สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปปิดคลิปกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวผมบอกว่ารายการใหม่คืออะไรครับเจอกันครับ ทำไมทำไมคนอย่างฉันต้องทำอย่างนี้วะเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณนึกว่าจะปิดคลิป ครับคุณผู้ชมครับสำหรับเฮฮาภาษาต่างในทีนี้ก็หมดเวลาลงแล้วแต่สำหรับรายการใหม่ที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับใช่แล้วครับ รายการใหม่ของเรานะครับนั่นก็คือรายการ Buzz Fans Art รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับได้มีความสุขสนุกสนานไปกับผม พร้อมครั้งนะครับผมยังมีสิทธิ์ร่วมสนุกกันด้วยนะครับให้คุณนะครับส่ง คำขออยากจะให้ผมวาด fan art อันไหนนะครับผมที่ Twitter ของ Bus to Go Number One นะครับผม ใครที่ติดตามทาง Twitter ก็ ช่วยบอกกันด้วยนะครับว่าจะให้วาดใครหรือใครติดตามทาง Facebook ของส่วนตัวของผมนะ ปาซ่าก็ไปขอกันได้เลยนะครับ เอาล่ะคุณผู้ชม โฆษณา <laughs> ได้เริ่มติดตามชมกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวไอ้สองแล้วก็อีกหนึ่งรายการเลยก็คือรายการคุยกับบัสซึ่งเป็นรายการที่ผมจะออกนอกสถานที่ไปพูดคุยกับเหล่าเด็กๆกับเรื่องราวเด็กๆที่หลายๆคนไม่เคยจะนึกถึงครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวจะเจอผมในสายสุดๆอย่างนี้แหละคุณผู้ชมเริ่มออกอากาศสัปดาห์แรกสัปดาห์หน้าเลยนะครับวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ ส่วนรายการ Buzz Fine Art จะออกอากาศกันทุกวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์สองวันนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเจอกันอย่างแน่นอนกับรายการ Akkarapan ในช่อง Akkarapan channel ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe รอไว้เลยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วย วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่นะครับผมและเช่นเดิมครับ สุขสันต์วันเกิดน้องคณิงด้วยนะครับผมสวัสดีครับ สุขสันต์วันเกิดนะ